ผสมผสานอู้เอาทุเรียน ทุเรียนกับปลูกได้วะนี่
ครับ
จักเดือนแล้วครับพออันนี้ทุเรียนนี่
นี่ปลูกเดือน ตุลาปีที่แล้ว
ตุลาปีที่แล้วเอาต้นมัน หลายไปไหนครับต้นสูงปานไหน
ต้น บ่สูงหรอกประมาณศอก โอ้แขนนึงนี่
อ๋อแขนหนึ่ง
ครับ สูงประมาณนี้
ดูแลยากบ่ทางนี้พอ
บ่ยากหรอกครับบ่ยาก
อืม ปลูก เขตนี้เขาปลูกทุเรียนได้เนาะ
ครับได้
โอ้เขาทาดีเนาะครับเนาะ ก็จะมีต้นสูงบ่อยู่บ่พอ
มีครับนี่ สิเป็นหน่วยแล้วก็มี
โอ้โหบรรยากาศคล้ายๆอยู่จันทบุรีเลยเนาะ ผมมีมังคุดพร้อม
มังคุด
โอ้อันนี้จักเดือนนะครับมังคุดนี่
อันนี้ปีกว่า
พ่ออันนี้ประมาณ
ปีกว่าเนาะ
จ้ะ
ปีกว่า
โอ้
อันนี้ผัก แยงร้านเท่ากันผักแยงเนาะ
อุ้ยผักกระแยงก็หลายวันนี้เลยติ
เนี่ยผักแยง
จ้าอันนี้ปลูก
อันนี้ก็ปลูกบ่
จ้าเสียบใส่ในตุ่มพอเสียบไว้นะ
ครับ ซื้อมา 10 บาทปลูกเต็มไปหมดแล้ว
อันนี้ก็ขายได้มั้ครับนี่
จ้า
ได้ขายได้ครับ
โอ้เขาส่งตลาดใส่เนาะครับ
นี่อันนี้มันเป็นความคิดของผมอีกอย่างหนึ่งคืออยากปลูก
อืมเพราะว่า
คืออันนี้
เขามักบ่พอ
แม่น
มากินเนาะ
บ้านนี้ตลาดเขาก็เชิงดีนะแต่ว่ามันมีคนปลูกนะ
อ๋อ ตัวนี้ได้100กว่าบาทเลยติ
100 กว่าบาท
โอ้เนาะ
ลูกเดียวนะ
ลูกเดียว100กว่าบาทครับ
2 โลกว่า
เขาขายเป็นกิโลเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้คุณไปตัดสั่งเมื่อกล้วยก็ขายเป็นกิโล
อืม อันนี้น้ำ
น้ำธรรมชาตินะ
อ๋อไหลมานี่เนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งทุเรียนต้นไงเนาะ
ครับครับข้างล่างี
ป นี้ได้ลูกบ่ครับพ่อ
ยังเลยครับมันเป็นปีแรกเนาะ
อ๋
เพิ่งออกดอกก็
อ
มันก็บ่ติดเนาะ บ่ติดก็เลยบ่ได้ซีเรียสหยังมันปีแรก
ครับ ก็ปีหน้าก็บ่แน่เนาะ
แม่นปีหน้านี่ว่าสิเฮ็ดเอาให้ได้
ครับผม จากไร่20ไร่บ่นี่พ่อ
แม่นอยู่ขาด20 ไร่อยู่น้อยเดียว
โอ้
งานครัวนี่แหละ
โอ้นี่ก็ถอนก็ มีทุกอย่างเลยดิเนาะ มันเป็นพื้นที่จังใดอยู่แถวนี้พอเป็นดินแบบใดเนาะ
มัน เป็นลูกรังเนาะ
ครับ
แต่ก่อนที่แถวนี้มันจะเป็นน้ำซับนะ
อ๋อ อืม
เป็นน้ำซับเขาเลยเอาแมคโครมา ขุดเป็นสระเลย
ครับ
ไอ้นี่ก็เฮ็ดกาหลักน้ำเนาะ
อืม
กาหลักน้ำ
โอ้
บ่ต้องใช้ใดบ่ต้องใช้หยังเลย
อืม
เปิดวาล์วแล้วก็ใส่สวน
ใส่อะไรเลย
อันนี้สูงอันนี้ก็ต่ำ
ได้เลย จ้า
แม่น
ให้มันไหลออกไปทั้งปีเลย
แม่นจ้า
แม่นครับ
โอ้ผสมผสานดีมากเนาะ
นี่คือสวนทุเรียน
อืม อันนี้เป็นสวนทุเรียน จักปีครับนี่พอนี่
ทุเรียนปลานี่รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ3 ปี 3 ปีกว่า
มันออกดอกยังครับปีที่แล้วอ่ะ
มันมีออกอยู่2-3ต้นเนาะ
อืม
มันก็ขึ้นเลยนะ
โอ้ปลูกได้ด้วยเนาะ
เรียงไร
อันนี้คือว่าผ่านเลยบ่ครับนี่
โอเคครับผ่านครับ
ผ่านเลยบ่คือ
ครับผ่านเลยครับ
อืม
มึงตัวหน่อยเกือบระเบิดแล้ว
เอาเขาต้องโพ่นขึ้นจังซี่บ่ครับต้นทุเรียน
ปัญหามันจะน้อยถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ พอเคยปลูกธรรมชาติแบบบ่ต้องพ่นบ่ต้องให้มีพ่นเนาะ
อ๋อ ครับ
มันจะตายง่ายเพออยู่นี่มันชื้นเนาะ
อ๋อ
ที่แถวนี้มันชื้น
อืม
เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้
ครับ โพ่นขึ้น ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ครับ
โรคน้อย
อู้นี่ก็ต้นใหญ่เนาะ
ต้นนี้ก็ออกดอกปีที่แล้วแต่ว่าก็บ่ได้เนาะ
อืมออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วแต่ก็บ่ติดก็บ่เป็นหยัง
อืมเขาต้องแต่งกิ่งจังใดเนี่ยพอครับ
เพราะ
หลังจากที่ว่ามันผ่านฤดูกาลเขาไปแล้วอะ
ก็คือแต่ง ไอ้แบบนี้บ่ให้มีแต่บ่ให้มันมีก็เตรียมต้นไว้
ครับ อืม
เตรียมแต่งต้นไว้ให้มันใบมันสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ที่ ประมาณเดือน นี้เดือนหยัง
เดือนเก้า
เดือนเก้า
เดือน 10
ก็ก่อนเดือนพฤศจิกาน่ะ
อืม
เตรียมต้นให้มันได้อยู่ประมาณเดือนพฤศจิกาก็มันก็จะออกดอก
ครับ
ออกดอกเขาก็ บำรุง ดอก
อืม
ต่อ
นี่ครับอู้ จักไรปลูกทุเรียนจักไรครับนี่จัก
ทุเรียนอยู่ประมาณ6 ไร่ครับ
6 ไร่
ครับ6 ไร่
โอ้
ที่20 ไร่ปลูกทุเรียน6 ไร่
ปลูกนี่ห้างบ่ได้ครับพอนี่
ก็ ที่นี่บ่ปลูกห่างที่เขาเนาะปลูกประมาณ6 คูณ 6เอง
อ๋อ6 คูณ 6
6 คูณ 8 6 คูณ 8
6 คูณ8คือเส้นนี่6อันนี้ 8เนาะ
แม่น ครับ คูณ 8
อืม เดี๋ยวพาเบิ่ง ข้างบนห้องเนาะ <laughs> 20 ไร่
ครับ
<laughs> เอาถ้าเกิดว่าเขา เก็บ กล้วยนี่ปลูกเป็นแบบว่าหมุนเวียนนำบ่ครับพ่อ
หมุนเวียนหมุนเวียนครับ
อ๋อ
คือบ่ให้มัน ขาดลูกค้านะ เขาก็จะปลูกบ่ให้มันออกพร้อมกัน
อืม ครับ
เขาก็3 ไร่ให้ออก ระยะ2 เดือน
ครับ
3 ไร่ออก3 เดือน3 ไร่ออกไปหมุนเวียนให้มันได้ถูก
หมุนเวียนทั้งปี อืม
บ่ให้มันขาดตลาด
อืม เผือกจ้ะเผือก
มันเผือกครับ
โอ้เผือกก็ปลูกว่ะ
จ้ะ
มีเผือกมีทุเรียนมีกล้วย
หมอนทอง
อืมเป็นเผือกแบบไหนครับพอ
เผือกจีนไหมหัวใหญ่น่ะ
อืม อู้เขาปลูกทุกอย่างเลยตัวนี้เนาะ
ตรงใดว่างก็คือ
มีหอดหมองพักตัวนี้
ใส่
หมองพัก <laughs> หมองพักก็มีเนาะต้นหมองพักเหรอ
มีห้องพักก็มี แต่ว่าเจ้าของสวนบ่ได้ พักจักเทื่อดอก
<laughs> โอ้ยฮอลแลนด์เขาก็ปลูก
ครับครับ
ทิ่มไว้อย่างซี่เลยพอเนาะ
ผมแม่นผม ในโครงการผมคิดไว้คืออยากปลูกอันนี้
เอาต้นนี้ถามต้นนี้เนี่ยพอ ต้นนี้คือมันจะออก
คือ
แขนงจังซี่
ไอ้ฮอลแลนด์นี่ทำให้น้องเห็ด เขาเห็ดให้มันสองกิ่งแบบนี้นี่มันจะได้หลาย
ครับ
<laughs> มันจะได้เพิ่มขึ้น
อ๋อเทคนิคจังไดเนาะครับพ่อ
ก็คือตัดต้น ถ้ามันสูงแล้วเนาะ
ครับ
สูงสุดเฮาสิเอาบ่ถึงแล้วเฮาตัดแบบนี้
ครับ
พอตัดแล้วแบบนี้เฮาสิเอาอันนี้สวมก็ได้เฮาสิเอาถุงยางมาครอบก็ได้
อ๋อ
ครอบบ่ให้น้ำมันเข้านี่นะ
ครับอืม
เมื่อเชื้อรามันจะบ่ลงพอมันแห้งแล้วมันก็สิบ่เป็นเชื้อรา
อ๋อคือเทคนิคนี่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้
ครับ ครับ
สองต้นหรือสองกิ่ง
แม่น ครับตัดเลย
ตัดเลยบ่
ตัดมันจะขึ้นมาใหม่
แก่ๆจังซี่ถ้าเราบ่ต้องการแล้ว
แม่น ผมว่าบ่ต้องการเฮาอยากให้มันต่ำลง
เอา เราต้องเลือกว่า
บอกง่ายๆเลยเฮาตอนมัน จ้ะ
อ๋อ
ประมาณ
อ๋อตัดประมาณนี้เลย
แม่นตัดประมาณนี้เฮาสิเอาจักกิ่งก็ได้แต่ว่า ผมแนะนำให้เอาสองกิ่งเพราะว่ามันจะ
อืม
ดูแลง่าย
ครับคือเราบ่ได้แบบถ้ามันสูงขึ้นสูงขึ้นลูกมันจะบ่ค่อยเขาเรียกว่า
แม่น
มันก็ค่อยน้อยๆลงเนาะ
แม่นน้อยลงแล้วก็เก็บยาก
อืม
ครับ
เอาเลยเป็นการตัดเลยเนาะ
นะครับตัดให้มันนั่งๆไว้บ้านเฮาเอิ้นนั่งๆโอ้ถ้าเฮ็ดแบบผมนี่จะอยู่ได้โดน
ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้ ครับ
คือจะเก็บไปเรื่อยๆเท่ากับฉีดเชื้อรา
อื
ไปเรื่อยๆ
ม
ไล่ไอ้เพียขาวๆนี่
ครับ
เขาต้องไล่เพียขาวๆนี่ให้ได้ อันนี้ผมฉีดไปแล้วมันตายแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อ
มันบ่ทันเลยหลุด
ใส่ยาอิหยังฉีดพอนี่
มันแล้วแต่ท้องตลาดเนาะ
อืมแล้วแต่มักเนาะ
แล้วแต่มักมันมีหลายนะครับ
อืม นี่ครับ
เนี่ย ถ้าเฮ็ดได้แบบนี้หาไร
ครับ
ก็ได้เป็นล้านเลยนะ
หาไร่นี่เป็นล้านแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ลูกหนึ่งก็เป็นร้อยเนาะ
ครับนี่หาไรนี่ถ้าได้เฮ็ดได้แบบนี้
โอ้ มะละกอฮอลแลนด์เนาะ
ครับ ครับ ตอนนี้ราคาพุ่ง ยังพุ่งเลย
ครับ
นี่อันนี้คือมะนาวนี่ <laughs> มันฉีดยาบ่ได้
อืม
แต่มันเป็นพันธุ์ของมันเนาะ
พันธุ์หยังครับนี่พอ
อันนี้ ไรเม็ด มันพึ่งไงเป็นหน่วยไหม
ไหลเม็ด อืม
น้องก็ซื้อมาฝาก
ครับ
เลยปลูกเบิ้ง ว่ามันจะเป็นหน่วยบ่มันเริ่มมาเป็น
อืม มันก็เริ่มเป็นแล้วเนาะ
นี่เริ่มเป็น แต่ใบมันซึ่งบ่สมบูรณ์ปานใด
อู้นี่ครับต้นทุเรียนก็งาม
ครับ ครับ
อันนี้ก็สุดเขตนี่มันมาพอนี่
ขอบคุณกอไผ่
ฮอดกอไผ่พุ่นว่ะ
ครับหมด
จ้ะ
อู้บักใหญ่เนาะ
กอไผ่ ครับ
ผสมผสานขายได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผม
โอ้
ได้ทุกอย่าง
เนาะ
อันนี้มันเป็นหมดรุ่นไปแล้วแปลงนี้
มันหมด
อืม
จ้ะ
รุ่น
อันนี้เขาก็จะไถ
จ้ะไถ
ไถ
ปลูกใหม่เนาะ
ปลูก แต่ว่าก็จะปลูกฮอลแลนด์จ้ะปลูกฮอลแลนด์เบิ่ง
อ๋อ
อยากปลูกฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์เนาะ
จ้ะ
ครับฮอลแลนด์
เอ้า เฮาก็ปลูกแล้วเฮาตลาดเฮาเป็นไดพอตลาด
บ่ยากบ่ยาก
ครับ
ขอให้เฮามีสินค้า ขอให้เฮามีนี่จังฮอลแลนด์นี่
อืม ครับ
เฮามีตลาดนี่ง่ายมากเลยถ้าเฮามี
ครับ
แต่ส่วนมากบ่มีสินค้าไปถามเขาเขาก็ว่ามาเนาะเขาว่าโอ้
อืม ส่วนมากเขาจะเป็นเอาหน่วยสุกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะแต้ม
อ๋อ
แต้ม
ส่วนมากตลาดจะสั่งแบบแต้ม
อื
จ้ะแล้วเขาก็ไปห่อของเขาเอง
ม อ๋อ
ลูกค้ากล้วยมาเห็นมีก็เอาไปนำจั่งซี้แหมจ้ะคือบ่ได้ออกไปทางใดเลย
อืม ครับ
มีแต่ลูกค้าเก่าเก่า
อืมเขาส่ง
อันนี้เพิ่นก็จองมาหลายคนแล้วจ้ะ
ครับอู้20ไร่เนาะปลูกมะละกอก็
จ้ะ
มะละกอ
ปลูกแซมไปนำต้นบักทุเรียนนี่ล่ะจ้ะ
เนาะ
จ้ะ ให้มันเป็นร่มทุเรียนไป
เป็น
มันหมักแบบนี้
ครับ
มันหมักแบบอยู่สูงๆแบบนี้
อ๋อฮอลแลนด์เนี่ยบ่
แม่นครับมันจะหมักอยู่สูงๆแบบนี้
ครับ ก็เฮาก็ปลูกทุเรียนปลูกมะละกอแซมไปนำบ่
แม่น ก็คือให้มันอาศัยกัน
อืม
แดดแห้งๆมันก็อาศัยกัน
ครับ
แต่ถามว่า ถ้าเฮา หมักทุเรียนแห้ง เฮาบ่ไหวก็ได้
ครับเขาก็โค่นถิ่มก็ได้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ครับผมแต่ว่ามันก็ขึ้น
แม่นมันก็คือรายได้มันก็ได้อยู่นะ
ครับอืม
เฮาก็ปลูกไว้โคนละต้นก็ได้
ครับผม โอ้นี่น่าสนใจกันนะการปลูกมะละกอเนาะ
ครับ พูดถึงไหนแม่นจกร่องใดนี่จกร่องนี่
ครับ
เอามาเฮ็ดเป็น ร่องของทุเรียนเนาะเฮาก็ปลูกบักฮุงใส่นี่โอ้ที่หนึ่งเลย
อืม ครับ
ครับงามครับ
โอ้นี่คือเทคนิคการ ปลูกนะครับทำเกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่างขายทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าเกษตรเนี่ยคือหัวใจหลักของการอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
เพราะว่าคนเฮาคือต้องมีการกินเนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็คือ
ถ้าเกิดบ่
เฮ็ดจั่งใด อาชีพใดที่เฮ็ดมันมีความสุขเนาะ
ครับ
เฮาก็มีความสุขได้
อืม บักเขียบก็ขายได้เนาะทุกอย่างโอ้ในสวนนี่ขายได้เบิดเลยเนาะ
ครับขาย บักเทียมนี่บ่มีขาย ที่จริงนี่ <laughs> อาชีพนี่ก็ได้
ครับ
แต่มันบ่มีขาย
เออ
มันเฮ็ดบ่ได้
บ่พอขายเนาะ
มันบ่พอขายดอก
ขอให้มีนะพ่อเนาะ
ขอให้มี
อืมทุกอย่างนี่ถ้าของกินน่ะถ้าเฮามีขายนี่ขายได้เลยเนาะ
แม่น เนี่ยต้นหนึ่งดก
ครับผม อืมเขาดกพร้อมเนาะพ่อเนาะ
แต่ละต้นมันจะดก เนี่ยมันจังซี่นี่ถ้าเฮาว่ามันสูงแล้วเฮาก็ตัดออก ตัดแค่นั้นน่ะ
อืม
ว่าเฮาบ่เอาทุกสิ่งแล้วเฮาก็ตัดนี่เลย
ครับก็เอาสามกิ่งนี่
แม่นตามจริง
ตัดแล้วก็เอามาครอบไว้
แม่นครับ ขอบว่าถุงยางดำก็ได้ถุงดำมาขอบ
ครับ อืม
มันก็จะออก สามกิ่ง เปลี่ยนไทย
โอ้มีแตงเนาะ
เปลี่ยนไทย
เนี่ยเก็บได้แล้วเนาะมันแก่แล้วเนาะ
ครับ มันหล่น
โอ้ปลูกทุกอย่างเลยพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งผู้เดียวเบิ่งจากคนครับสวนนี่
ก็ครอบครัว
ครอบครัว
ถ้าบ่ลูกก็พ่อ ลงมาเบิ่ง
อืม ช่วยกันเนาะ
ผัดกัน ก็ดีอยู่
อืม
ลูกก็เฮ็ดซอยเนาะ
ครับผม ปลูกได้โดนไปใดทั้งหมดนี่พอปลูกโดนไปใดตั้งแต่ตอนใดครับ
โอ้ได้แล้วเกือบ 7-8 ปีไปแล้ววะ
โอ้แรกๆเป็นไงเนี่ยพออุปสรรค
แรกๆนี่ปลูกแต่กล้วยเนาะ
ครับ
ปลูกกล้วยน้ำว้าก่อนแรกๆเลยปลูกกล้วยน้ำว้านี่ โอ้ปีนั้น เริ่มแรกปีนั้นมัน บ่มีราคาเนาะ
ครับ
แต่พอดีกล้วยเฮามันงาม
อืม
มี พ่อค้าโอ้แม่ค้าอยู่กับคนใช้มาเหมาให้
ครับ
6 ไร่เลย
อืม
ก็เลยโชคดีไปตอนนั้น
ครับ
ถือว่าโชคดีเฮ็ดอันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเฮ็ดอย่างอื่นเรา มันบ่มีเงินไง
ครับ
พอมาเฮ็ดไอ้ของแบบ กล้วยเฮ็ดหยังแล้วมันรู้สึกว่ามันพอใส่
ครับผมผสมผสานเนาะ
อยู่ได้ แม่น
มีนั่นขายนี่มีนี่ขายนั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อืม
เอา
อืม
แตงไทย
อ่ะปานนี้ก็กลับแล้วพ่อเนาะ
ครับ ไอ้นี่นี่อันนึง
อืม
กล้วยนี่น่าสนใจ
ครับ
เริ่มสิมาแรงแล้ว
พันธุ์หยังครับพ่อ
ก็คือกล้วยนาค
กล้วยนาค
กล้วยนาค
โอ้
มันเขาเริ่มจะนิยมขึ้นมาอีกกล้วยหนึ่ง
ครับ
ที่เฮาอยากปลูก อยู่นี่อยากปลูกก็
อ๋อ
คือกล้วยนาค
เป็นกำลัง
มันเป็นกล้วย เขากินเพื่อสุขภาพนะ
อืม แบบกำลัง มาแรงอีก
ครับครับครับมาแรงอีกสายพันธุ์หนึ่ง
สายพันธุ์หนึ่งเนาะพ่อเนาะ ครับผม อู้นอนี่ก็ขายผู้ใดสนใจนอนี่ทักมาหาพ่อได้บ่ครับนี่
ครับได้ครับ
เนาะ
มาหาน้องป๊อบได้เลย
ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาน้องป๊อบได้เลยเนาะ
นะครับ ครับครับ เพราะว่าก็
ต้องการพันธุ์อหยังบอกมาเลยเดี๋ยวพ่อดิ
บอกมาเลยต้องการ
<laughs> ครับผม ต้องการ ศึกษาดู
ดู
ทุเรียนเนาะพ่อเนาะ
ครับมาดูสวน
กะ อำเภอสวนกับมาเลยเนาะ
อยากมาดู
ครับ
ก็มาดูได้ครับ
ครับผม เทคนิคการปลูกทุเรียน
ครับ
จังใดมันปลูกแล้วมันรอดมีผลผลิตเนาะ
หรือว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขาย
ครับ
มาหาเราได้
มาหาพ่อได้เนาะ
ครับ
ปลูก มีอย่างเนี้ย
มีกล้วยม
บักี
มัน
ครับ
มีเผือก
ครับ
อะไรหลายๆอย่าง
ผมมีมองขายมาหาได้
บ่มีที่ขาย
ครับ
ติดต่อมาได้มาทักมาหาตัวหน่อยตอบ
ทักมาหาน้องป๊อบเลยเนาะ
น้องป๊อบได้เลย
อยากปลูกอีหยังมี อยากปลูกอีหยัง
อยาก
แบบว่าอยากมีรายได้ทางใด
ครับ
ปรึกษาได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
รับลูกไล่อยู่พอนี่
หลับไหมตัวไหน
รับจ้ะแต่ว่าต้องอยู่ในเขตใกล้ๆ จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่า เคยรับแล้วเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็บ่สะดวกที่จะขนมาให้เราจั่งซี้นะจ้ะ
อืม ก็คือมันไกลเกินเนาะขาด
จ้ะไกลเกินแต่ถ้าถามในการตลาดเราก็สามารถแนะนำได้ว่าขายตรงไหน
ครับ
จ้ะออกยังไงจั่งไงก็ จ้ะได้จ้ะ
อืม ถือว่าเฮามาอยู่แบบคล้ายๆแบบบรรยากาศอยู่จันทบุรีเลยนะตอนนี้เนาะ
จ้ะ
ครับครับ
ตอนนี้ฝนก็ริน
มีทุกอย่าง แต่ว่าที่แท้ๆบ่แม่นอยู่จันทน์เด้อครับอยู่หนองกี่บุรีรัมย์เฮาเองเนาะ
ครับ
ใบเตยมันจะขายได้
แต่ในกลุ่ม ที่อยู่ในดงแถวนี้เขาจะเฮ็ดให้เป็นจันสองนะ
จันทร์สอง
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่าดินเป็นดินแบบใดพอดินกรวด
ดินกรวดลูกรังแล้วก็ เป็นดินแดง
ครับ
ผัก
ดินดี
อีออมก็ขายได้เนาะ
จ้ะ
ครับ เนี่ยปลูกไว้แค่บ่กี่ต้น
น้ำเป็นน้ำ
น้ำก็ไหลวนนี่แหละ
ครับ เนี่ยมีทุกอย่างนะครับอยู่นี่อยู่สวนนี่ โอ้สาธุตายายลูกหลานมาถ่ายทำเด้อนี่ขอให้เจ้าของสวนเพิ่นร่ำรวยค้าขายได้ดีได้ดี ขอให้คลิปปังๆมีคน เบิ่งหลายๆยอดวิวหลายๆเด้อครับ อันนี้ก็น้ำไหลสิเนาะ
น้ำจ้ะธรรมชาติจ้ะไหลตลอดปีจ้ะบ่มีแห้ง
อันนี้อยู่ตลอดปีเลยติ
แม่นจ้ะตลอดปี
ตัวปี
น้ำมันซึมมาข้างนอกบ่ครับนี่
จ้ะนู่นไหลข้างบน
ไหลลง
ตรงข้างบนตรงนั้นมันจะมีเหมือนคล้ายๆตาน้ำเขาซึมออกตลอดเวลา
อ๋อ น้ำใสเนาะ
จ้ะเป็นน้ำธรรมชาติ
เดี๋ยวต้องมาเบิ่งหนาแรกเนาะพ่อเนาะ
แม่นจ้ะต้องเบิ่งหน้าแล้ง
แม่น
ครับเพราะว่าหนา
หน้าแล้งจะสวย
นี่เขาบ่เบิ่งบ่ออกเขาก็ บ่ไปก็คนอาจบ่เชื่อเพราะว่าอันมันเป็นหน้าฝนเนาะ
จ้ะ นี่ไหลตลอด
อันนี้ก็แกงได้
อันนี้ก็ งานบวชงานศพอยากได้ก็
อืม
ให้จ้ะ
อืม
หลายอะเพิ่นก็พากันเอาไปแกง
ครับ
เฮ็ดบุญไป จ้ะ
นี่ครับนี่คือจันทร์สองจันทบุรีสองนะครับ เนี่ยบรรยากาศนี่คล้ายๆแบบจันทบุรีเลยครับเพราะว่ามี ทุเรียนมีเงาะนะครับมี ทุกอย่าง นะครับ
นี่บ่ไว้
ไปทางไหนทางนี้แหละ เออ
นี่ ไอ้นี่เวลาคนมีงานมีการเพิ่นก็มาขอ
อืม
แล้ว
เอาหัวมันบ่ครับ
บ่จ้ะตัดต้น
บัวเขาว่า ตัดต้น
อ๋อต้นบ่
มันเป็นคล้ายๆ
แม่น
เอาไปแกงบ่
เหมือน จ้าแม่นจ้ะ
บัว เออ
อ๋อ
เป็นบอน
แกง
เอาบนบกคั้นบ่นี่พอ
อันนี้เป็นบอนหวานจ้ะ
มันเป็น นางหวาน
นางหวานนางหวาน
นางหวาน
นางหวาน
จ้าแม่น
เอ้า
นางหวาน
นางหวาน
คือเขาไปปอกออกมาเขากินตัวใด
ปอก
จ้าจ้า
พอเดี๋ยวสาธิตให้เนี่ยครับ
ก็คือ
คล้ายๆเหมือน อะไรนะต้นคูนเหรอคูนเหรอที่กิน
มันคล้ายๆแบบ ปอกคือกะบัวสายบัว
สายบัว
อืม
จ้า
เขาก็มาปอก
แกง
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปต้มน้ำให้มัน จักน้ำหนึ่ง
เหมือนเขาต้มน้ำหนึ่งออกจ้ะออก
อ๋อ
ต้มน้ำคือแกงขี้เหล็กเนี่ย
น้ำหนึ่งแล้วเขาก็แกง จ้ะ
ครับ
แล้วเขาก็แกงกะทิแกงลาวแกงได้เบิดจ้ะ
ใส่หมูใส่หยังโอ้ได้
โอ
อย่างแซ่บ
้
อันนี้หมู่เพิ่นก็พากันมาตัดเอาไปแกง
เนาะ คือแบบว่า ทุกอย่างในนี่คือกินได้เบิดเนาะ
จ้ะ
กินได้กินได้
ครับผมอู้นี่
แล้วบ่แม่นว่าเฮาบ่แม่นว่าขาย
ครับ
ทุกอย่างเฮากับเอื้อเฟื้อต่อ
แบ่งปันน้ำเนาะ
จ้ะ
เอื้อเฟื้อต่อไอ้พี่น้องร่วมบ้าน
ครับผม
มีผู้ใดเพิ่นมาขอเฮาก็ให้
อืม
นี่น้ำมันจะสัก
โอ้น้ำมันไหลมาจังซี่เนาะ
น้ำมันนี่เลย
ไหลมาตลอดอืม
ถ้าฝนดีๆนี่มันจะพุดขึ้นมาเลยนะแถวนี้นะ
อ๋อ
จ้ะ
จะพุดขึ้นมาเลย
คือมันซึมขึ้นมาจังซี่เนาะ
จ้ะ
แม่นครับ
อ๋อนี่มัน
เนี่ยแค่นี้แหละ
อ๋อ
มันออกมา
อุ้ยน้ำใต้ดินเขาที่ไหลนะ
พี่ก็เบิ่งว่ามันบ่มีหม่องไหลมาเห็นบ่แต่ว่ามันออกจากตรงนั้นน่ะเห็นนะ
เออ เออนี่น้ำมันไหลออกเนาะ
จ้ะ ไหลออก
โอ้น้ำมันผุดออกตัวนี้ครับ
น้ำมันออกมาเลย
อืม
โอ้นี่มาเบิ่งทางนี้
มันจะออกมาเลย
โอ้นี่มันบ่มี
จ้ะ
อันนี้คือมันออกมาจังซี่เนาะ
จ้ะ ซึมออกมาจากดิน
มันอยู่ที่ตลอดปีบ่
<laughs> แม่นจ้ะ
โอ้
แต่หน้าฝนมันจะพุด
หน้าฝนนี่จะเห็นชัดเลยจ้ะ
อืมแต่ว่าหนาแล้งมันก็
หน้าแล้งนี่กลายเป็น พอดีสำหรับกล้วย
โอ
จะบ่ออก้ไหลแบบนี้จ้ะแต่ว่าพื้นนี่จะเปียกดินนี่จะเปียก
น้ำใต้ดินนี่เนาะมันผุดออกเนาะ
จ้ะ ใสจ้ะใส
โอ้
ออกมาในร่องกล้วย
เป็นแบบว่าโอ้ทรัพย์ในดินอย่างดีเลยเนาะ เศรษฐีเลยครับบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะ <laughs> มีน้ำตลอดเนาะ
จ้ะ
โอ้แล้วได้เจาะบาดาลบ่ครับพ่อนี่
อันนี้เจาะโซลาร์เซลล์อันนี้
เจาะ
อันนี้จออยู่ข้างบน
ติดโซลาร์เซลล์
อ๋อ
จ้ะ
เจาะไปลึกปานใดครับพ่อนี่แถวนี้
เราบ่ได้เจาะคือเราเอา
อ๋อ โซลาร์เซลล์ลงสระ
ลงสระเลย
อ๋อ
ดึงเอาน้ำในสระขึ้นมาใช้
คือน้ำในสระมันบ่แห้งมัน
มัน
แม่นจ้ะ
อยู่เสียเลย
ฮะเนี่ย
จ้ะ
อ๋อที่เราเห็นเมื่อกี้นี่
จ้ะแม่นจ้ะ
แม่น
แต่บ่ได้เจาะบาดาลลงไปใต้ดินแม่นบ่
บ่จ้ะ
โอ้
บ่ได้เจาะ
น้ำเขาแบบว่าน้ำเขาอยู่เขาสิสูบจังไดมันก็อยู่ทั้งปีบ่น่ะ
จ้ะแม่นจ้ะอยู่ทั้งปีบ่มีเบิด
โอ้ อืม
อันนั้นก็ห่อกล้วย
เราไปเบิ่งวิธีการเขาห่อกล้วยเบิ่ง
อืม เสี่ยเจเบิ่งเสี่ยเจ เสี่ยเจพันล้านนู่นนี่ <laughs> เอาเสี่ยเจสาธิตเนี่ยสาธิตเนี่ย
ครับ
เทคนิคทักษะการห่อกล้วยจังได
เราต้องเบิ่ง สภาพ เนื้อกล้วยก่อนครับ
อืม เอาถุงนี่เขาถุงจังไดครับถุง
มันคือถุงระบายอากาศครับเราจะเอาถุงมาไว้
อ๋อ ข้างล่างเขาก็ปล่อยไว้จังซี่บ่
ปล่อยเลยครับ
จ้ะปล่อยไว้เลย
เขาห่อกันอหย่างครับเพื่ออหย่างครับนี่
ก็ให้ผิวมันลายครับ
หิว
อ๋อเพื่อ
กันแมงนำ
เอาแมงมันโล่งๆจังซี่มันบ่เข้าบ่
มัน
มันจะเฮ็ดแบบ
ถ้ามันเห็นถุงสีฟ้าจั่งซี้แล้วมันจะบ่มาใกล้นะ
อ๋อมันย่าน
ครับ
อ๋อเขาใส่ถุงอย่างอื่นนี่บ่ถุงขาวถุง
ถามว่าได้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันจะบ่ได้ผลส่ำถุงสีฟ้านะ
อ๋อถุงสี
มันจะมีแบบเส้นบ่ให้แมงเข้ามานะ
อ๋อเฮาห่อจังซี่แต่ว่าเฮาโป่งไว้จังซี่
ครับ แม่น แม่น
มันว่าเฮาคุมแบบว่าปิดมิดบ่แม่นเนาะ
บ่ครับข้างล่างปล่อยโล่งเลย
โอ้ โอ้นี่ครับเทคนิคง่ายๆเนาะ นึกว่าเขาห่อแบบปิดมิดชิดคือเอากระสอบห่อบ่แม่นเนาะ
บ่ครับ
เอ้าอันนี้เขาหาซื้ออยู่ไสครับตรงนี้
นำร้านขาย อุปกรณ์การเกษตร
มีขายแม่นบ่
มีขายครับ
อันนี้เขาก็เจาะหูมาให้เรียบร้อย
แม่นครับ
โอ้
บอกกันว่า
ตุลาพฤศจิกาธันวาธันวาได้ตัด แปลงนี้ธันวาจะได้ตัด
ตรุษจีนพอดี
จ้ะธันวา
บอกตรุษจีน
แต่
ได้แต่ง ว่าจังไดต่อพ่อ
ขี้ไก่
หืม
ขี้ไก่ใส่กล้วย
ไปไกลด้วยกันเด้อ
อันนี้ก็ใส่ขี้ไก่บ่
ครับ
จ้ะ
เอ้าเขาว่าเขาใส่ขี้ไก่แล้วมันเป็นโรคเป็นรานี่มัน
มันก็มีส่วนแต่ว่า มันเฮ็ดให้กล้วยใหญ่
อ๋อ
เราก็ฉีดเอาเรื่อยๆจ้ะ
อืม คือเลือก คือผลดีที่สุดแล้วบอกคือว่าเขาใส่ขี้ไก่นี่
เว้าง่ายๆเลยว่า
มัน
กล้วยนี่ต้องรองพื้นขี้ไก่จ้ะ เขาจะบ่หนักเคมีปานใดแล้วก็เขาจะใหญ่สมบูรณ์
อ๋อ
จ้ะแล้วเราก็ฉีดเชื้อราตลอดเวลานี่ฝนตกแบบนี้ถ้าสมมุติว่าใน
อืม
กรณีที่เราแต่งใบเชื้อราออก
ครับ อืม
เราก็ฉีดยาเชื้อราเลยจ้ะ
ครับ
ฉีดเลย ฝนตก
อืมฉีดได้ฉีดข้างล่างบ่
บ่จ้ะฉีด
ฉีดต้น
พ่นใส่ทั้งต้นทั้งหน่วยเรียบร้อยเลยจ้ะฉีดเบิดเลย
อ๋อ
ฉีด
กันเชื้อราแม่นบ่
จ้ะแม่นจ้ะกันเชื้อรา หน่วยจะบ่หลาย
นี่ก็การปลูกกล้วยครับอู้บักใหญ่เนาะ ยังบ่ทั่วแล้วเนาะ <laughs>
หน่องาม
ให้เจ๊ไปตัดกล้วยมัน
จ้ะเดี๋ยว
ถ้าแต่งแบบนี้ฉีดเชื้อราเลย
ครับอ๋อ
จ้ะแต่งเสร็จ
แต่งเสร็จนี่ฉีดเลย
ฉีดเลย
ครับ ต้นทุนนี่สูงบ่ครับพ่อนี่ ในการ
ต้นทุน
เฮ็ดแต่ละรอบแต่ละรอบนี่
5 ไร่ก็จะตกไปประมาณ
2,000 ต้น
ก็ พันกล้วยก็ประมาณ5 ไร่2,000 ต้น
2,000 ต้น พันกล้วยเขาตัดออกไปเลยเพราะว่าเขามีของเจ้าของอยู่แล้ว
แล้วก็ แม่นครับมัน
จ้ะแม่น
ครับผม
อันนี้คือเราประหยัดไปแล้วอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วสองขี้ไก่นี่ต้องลง5 ไร่แต่ใส่ได้10 ล้อหนึ่งนี่โอเคเลย
อืม
น้ำ
ครับ
รดน้ำให้ได้
ก็คือหนึ่งก็คือปัจจัยหลักก็คือน้ำเนาะ
ครับน้ำ
น้ำแล้วก็ยา
น้ำขี้ไก่ยา
น้ำ อืม
จ้ะ
ก็แค่นั้น
แต่ถ้าเพิ่นลงทุนใหม่ก็คือต้องลงหน
ครับ
อพันธุ์แล้วก็ไม้ไผ่เอาไว้ค้ำจ้ะ
อืม
ถุงห่อกล้วย แล้วก็เป็นขี้ไก่รองพื้นนี่แหละจ้ะถ้าว่าเราใส่หลายเราก็คือบ่ต้องหนักเคมี
ครับ อืม
จะอยู่ที่1 ถึง 4 เดือนสี่จักสาม1
ครับ
ถึง 3เดือนที่ 3จะค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมี
โอ้เขาปลูกข้างวันไหนครับนี่พอ
จ้ะ
ถ้า2 คูณ 2จะดี
จ้ะอัน
2 คูณ
อันนี้มันสอง
2
นี้ทีอยู่จ้ะ
สอง หนึ่ง50หรือมั้ง
อืม
ประมาณนี้มันทีไปนิดนึง
เมตร 50
เมตร 50อันนี้
จ้ะ
ครับ
สองเนาะ
ครับ ถ้า2 คูณ 2จะดี
2 คูณ 2เนาะ
จ้ะให้เขาห่างแหน่จักหน่อย
ครับ
อืม โอเคครับ
ทีไปหน่อย
จ้ะ
ครับเดี๋ยว ท้ายคลิปนี้เนาะให้คุณพ่อกับน้องป๊อบนะครับ แนะนำนะครับเกษตรกรที่ว่าอยากทำเกษตรเนาะบ่แม่นว่า เกษตรแบบใดก็คือขอให้เป็นเกษตรเนาะให้น้องป๊อบ แนะนำแนวว่าเราต้องมีการ เริ่มต้นจังไดครับ
จ้ะ ก็สำหรับใครที่อยากเฮ็ดเกษตรเด้อจ้ะก็ ลองเบิ่งศึกษาเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนก็ได้จ้ะว่าเราอยากเฮ็ดอิหยังตอนแรกก็คือถามใจเจ้าของก่อนว่าอยากปลูกอิหยังอยากลองศึกษาอันใดเบิ่งจ้ะแต่ถ้าว่าอยากลองกล้วยก็โทรมาถามได้จ้ะ
ครับช่องทางการติดต่อของน้องป๊อบมีหยังนะครับ
เฟซบุ๊กภัทธิยาพรล้อมสุขจ้ะเป็นภาษาอังกฤษจ้ะ
ครับผม ครับผม
จ้ะเบอร์โทรก็082-201-6156จ้ะ
ผู้ใดมีสินค้าอยากมานำเสนอ
จ้ะได้จ้ะเพราะว่าหนูขายทุกอย่างเลยจ้ะ
ให้น้องป๊อบ ครับผม
จ้ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องป๊อบและคุณพ่อหลายๆครับ
จ้า
ครับ
จ้า
ผม
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ